เมื่อเศรษฐีคนรวยจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ยกเมืองไทยเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ ดูเหมือนว่าตลาดท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ของไทย หลังจากเปิดประเทศมาก็ขยายตัวอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว โดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เอาแค่เพื่อนบ้านนี่ก็ถือว่าสามารถตีตลาดได้มากเลยทีเดียว ทั้งจากลาวกัมพูชาพม่าหรือแม้แต่เวียดนามเอง โดยก็มีความเห็นจากผู้คนในแถบเพื่อนบ้านนะครับ ก็มองว่าจุดแข็งของไทยนะครับคือมีโรงพยาบาลเอกชนที่มาตรฐานดีกว่าโรงพยาบาลโดยทั่วไปในประเทศของเขา แล้วก็มองว่าบุคลากรทางการแพทย์ฝั่งไทยนะครับก็ค่อนข้างมีความเชี่ยวชาญมีความรู้ความสามารถขณะเดียวกันนะครับก็มารับกับการท่องเที่ยวที่ทำได้ดีอีก ทางฝั่งของชาวลาวเองนะครับก็มีความเห็นว่าแม้แต่จังหวัดที่ไม่ใช่เบอร์ใหญ่ลำดับต้นๆของไทยนะครับก็เขามองว่ามีโรงพยาบาลเอกชนที่เป็นมาตรฐานที่ดีเลย บ่อยครั้งที่ครอบครัวของเขาก็จะยอมจ่ายค่ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลเอกชนทางฝั่งไทย เพราะมองว่ามีมาตรฐานและบริการที่ดีกว่า เขาอธิบายไว้นะครับว่าเรามักจะข้ามฝั่งมาที่โรงพยาบาลในจังหวัดอุดรธานีเป็นโรงพยาบาลเอกชน มีให้เลือกหลายแห่งเลย ขณะเดียวกันเราก็ใช้เวลาในการพักผ่อนในตัวเมืองไปด้วย หรือไม่ก็แวะไปเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียง ไปที่คำชะโนดรวมถึงแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆ เสมือนกับว่าได้มาเที่ยวพักผ่อนตามเมืองต่างๆของไทยด้วย ความเห็นของคนเวียดนามนะครับก็มองว่าประเทศไทยปรับตัวได้เร็วมากเลย การท่องเที่ยวของไทยเป็นจุดดึงดูดที่ได้เปรียบกว่าเพื่อนบ้านอยู่แล้ว เหมือนว่าไทยก็พยายามต่อยอดเป็นฮับทางด้านการแพทย์ไปด้วย และอาจจะเข้ามาชิงความโดดเด่นทางด้านนี้จากสิงคโปร์ไป จะว่าไปนะครับสิงคโปร์จะถูกพูดถึงว่าก็เป็นฮับศูนย์กลางทางการแพทย์ในภูมิภาคนี้อยู่แล้วนะ แต่เหมือนไทยก็จะมาพร้อมกับเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย ความเห็นต่อมานะครับมาโต้แย้งกันบอกว่า แต่สำหรับตอนนี้สิงคโปร์ยังเป็นศูนย์กลางที่น่าสนใจมากกว่านะ ประเทศไทยยังอยู่ในจุดที่จะต้องพัฒนาต่ออีกเยอะ ขณะเดียวกันทางฝั่งของชาวกัมพูชาครับมองว่า ใช่สิงคโปร์ยังคงเหมาะกับการไปทับด้านการแพทย์ แต่สำหรับราคาที่เหมาะสมในมุมของผู้คนที่มาจากในแถบประเทศเพื่อนบ้าน CLMV หรือกลุ่มประเทศอาเซียนที่อยู่ลุ่มแม่น้ำโขง ก็ยังมองว่าราคาที่เหมาะสมประเทศไทยทำได้ดีกว่า ในไทยยังมีราคาที่ไม่สูงจนเกินไป ยังไงประเทศไทยก็จะได้เปรียบมากกว่าในที่สุด ผมเห็นผู้คนที่ร่ำรวยในกัมพูชา พวกเขาเลือกที่จะไปรักษาตัวในเมืองไทย บางคนไม่ไปที่สิงคโปร์เลย เพราะว่าสิงคโปร์ไม่มีอะไรน่าสนใจ คุณแค่อาจจะได้ไปเพื่อรับการรักษาเฉยๆ แต่ถ้าเป็นที่ประเทศไทยคุณสามารถท่องเที่ยวไปด้วยได้ ชาวกัมพูชาคนถัดมาครับบอกว่าถ้ามีเงินมากพอแทบจะไม่มีใครจะรักษาในกัมพูชากันหรอก คนร่ำรวยพวกเขาเลือกไปที่อื่นๆกันทั้งนั้น รวมไปถึงเมืองไทยเป็นหนึ่งในนั้นด้วย ถ้าใครได้ไปโรงพยาบาลเอกชนในไทยนี่ถือว่ามีฐานะทางการเงินที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เมืองไทยขึ้นชื่อเรื่องมาตรฐานการรักษาที่ดีกว่าในกัมพูชา และถ้าผมเองมีเงินมากพอ ผมก็จะฝากชีวิตไว้กับโรงพยาบาลเอกชนในไทยด้วยเช่นกัน เป็นที่ถูกพูดถึงกันว่าพวกเขาบริการดีแทบจะที่สุดในโลกเลยขณะเดียวกัน ก็มีบุคลากรที่มีคุณภาพมาตรฐาน ผมมั่นใจว่าไทยนะสามารถเทียบกับสิงคโปร์ได้แล้วนะ แต่ยังไงก็ดีกว่าประเทศของผมแน่ๆขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่า สิงคโปร์ถ้าจะทำด้านฮับทางการแพทย์พวกเขาจะทำได้ดีอยู่หรอก แต่ถ้าเป็นการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์มีการท่องเที่ยวเข้ามาด้วย สิงคโปร์ไม่ได้น่าสนใจเท่าไทยเลย แม้จะมีบุคลากรที่เชี่ยวชาญแค่ไหนก็ตาม และดูเหมือนว่าภาพรวมไทยจะเคยติดอันดับ top 4 ของโลกมาแล้วในด้านนี้ อันนี้ก็เป็นสถิติเมื่อหลายปีก่อนนะครับ ที่ไทยก็ไปติด top 4 ก็มีอเมริกาติดด้วยนะฮะ ประเทศดังๆทั้งหลายนะก็ติดด้วย บ้างก็เข้ามาแสดงความเห็นว่าจะไทยหรือสิงคโปร์ผมมองว่าการแพทย์ของพวกเขาดีทั้งคู่แล้วนะในยุคนี้ เพราะโรงพยาบาลที่ต่างชาติเข้าไปใช้บริการ ยังไงก็ต้องเป็นโรงพยาบาลที่เก็บค่ารักษาในราคาที่สูงสำหรับคนในแถบประเทศเพื่อนบ้านด้วยกัน ถ้าเทียบนะโดยทั่วไป คนธรรมดาก็หมดโอกาสในการรักษาเลย และอาจจะต้องรักษาได้เฉพาะในประเทศของตน อันนี้ก็เป็นในมุมของคนที่ก็บอกว่ามันอาจจะทำให้คนทั่วๆไปไม่ได้เข้าถึงแล้วนะ ก็อาจจะต้องมีเงินสักหน่อย ความเห็นถัดมาครับบอกว่าโรงพยาบาลเอกชนในไทยนะเทียบเท่าโรงแรมหรูเลยทีเดียวในการออกแบบ เหมือนพวกเขาจะมีไว้สำหรับคนที่มีเงิน ผู้คนที่ร่ำรวยในประเทศของผม พวกเขาก็มักจะเลือกประเทศไทย เป็นที่ถูกพูดถึงว่าโรงพยาบาลเอกชนของไทยนี่สะอาดมากเลยนะ มีความเป็นส่วนตัวบริการดีมากๆ แต่ดูเหมือนว่าจะมีไว้สำหรับคนที่มีเงินจากประเทศเพื่อนบ้าน บางคนก็เข้ามาบอกว่าภาคการท่องเที่ยวของไทยช่างรับกับการพัฒนาทางการแพทย์ของพวกเขา เมืองไทยจะโดดเด่นในทุกเรื่องขนาดนี้ไม่ได้นะ โปรดแบ่งความเชี่ยวชาญนี้มาให้เพื่อนบ้านหน่อย การท่องเที่ยวเด่นไม่พอ โรงพยาบาลในไทยก็มีศักยภาพมากกว่าเพื่อนบ้านด้วย และก็เข้ามาทำในส่วนนี้ได้ดี ในเวียดนามในโรงพยาบาลคนยังแน่นกันอยู่เลย มันยังไม่เพียงพอกับคนในประเทศ ผมคิดว่าเวียดนามคงทำการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์แบบไทยได้ไม่ดีนัก ความเห็นต่อมานะครับบอกว่าเหมือนไทยเอาจุดแข็งด้านการท่องเที่ยวของตนเอง มาพัฒนาต่อยอดให้เป็นสุดยอดฮับทางด้านการแพทย์ไปด้วย ผมคิดว่าเรื่องนี้สิงคโปร์จะทำตามไม่ได้แน่นอน จุดแข็งอีกอย่างคือ เมืองไทยมีบุคลากรที่เชี่ยวชาญเยอะกว่า แน่นอนจำนวนประชากรเยอะกว่าสิงคโปร์ก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญเยอะกว่าอยู่แล้ว การท่องเที่ยวเชิงการแพทย์มันไม่ใช่แค่คนทั่วไปจะเข้าไปใช้บริการได้ คนกลุ่มนี้ที่ไปเป็นลูกค้าของไทยได้ต้องเป็นคนที่มีกำลังซื้อ พวกเขาจะท่องเที่ยวในประเทศไทยไปด้วย ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ใช้บริการต่างๆในประเทศไทยระหว่างเข้ารับการรักษา มันเป็นวิธีทำรายได้ของไทยที่เพื่อนบ้านทำตามไม่ได้อีกแล้ว ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าอันที่จริงไม่ใช่แค่ไทยนำเพื่อนบ้านไปหรอกนะ ผมกลับมองว่าเรื่องการแพทย์ไทยดูมีมาตรฐานที่สูงกว่าเพื่อนบ้านแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว แม้แต่การบริการของภาครัฐเองก็มีค่าใช้จ่ายที่ไม่แพง ผู้คนสามารถเข้าถึงการรักษาได้มากกว่า ขณะเดียวกันคนที่รวยขึ้นมาหน่อย จากกัมพูชาจากลาวเวียดนามพวกเขาก็ไปที่เมืองไทย ต่างก็ใช้บริการโรงพยาบาลเอกชนทั้งนั้น ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องของมาตรฐานที่สูงมาก ผมได้ยินว่าความพึงพอใจมันดีกว่าโรงพยาบาลในอเมริกาซะด้วยซ้ำ ความเห็นต่อมาครับบอกว่ามาแสดงให้เห็นนะว่าไทยกำลังเจาะกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อในระดับสูง ลูกค้าของประเทศไทยอาจจะไม่ใช่คนที่ต้องการประหยัดอีกละ ไม่มีประเทศไหนในแถบนี้ทำได้เหมือนไทยเลย แต่การท่องเที่ยวที่เติบโตก็ทำตามได้ยากมากแล้วนะของไทย พวกเขายังจะเป็นฮับด้านการแพทย์ที่รับกับภาคการท่องเที่ยวไปด้วย ยิ่งดูเป็นอะไรที่ advance ไปใหญ่ ประเทศไทยดูเป็นไปได้มากที่สุดแล้วในตอนนี้ และพวกเขาจะทำสำเร็จ ความเห็นถัดมาก็บอกว่าในภูมิภาคนะครับไม่มีโรงพยาบาลของประเทศไหนจะใกล้เคียงกับสิงคโปร์ได้นอกจากไทยกับมาเลเซีย แต่ไทยดันเป็นประเทศที่โดดเด่นด้านการท่องเที่ยวด้วยภาคการท่องเที่ยวก็มาด้วย การท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ก็ดูเหมือนไทยจะไม่ใช่แค่ระดับภูมิภาคที่จะทำได้ แต่ผมมองว่าด้านนี้ไทยจะสามารถเข้าไปแข่งขันในระดับโลกได้เลย เพราะการท่องเที่ยวก็เอื้อด้วย ขณะที่ภาคของเอกชนโรงพยาบาลเอกชนก็ดูหรูหราทันสมัยมีการลงทุนที่ดี ความเห็นต่อมาบอกว่านี่มันตลาดลูกค้าคนรวยล้วนๆเลยนะ ผมไม่อยากจะเชื่อว่าไทยจะไปแข่งกับสิงคโปร์ได้แล้วในวันนี้ แต่มันถึงจุดที่ไทยทำได้จริงๆ ผมประทับใจการบริการของโรงพยาบาลในเกาะแห่งหนึ่งที่ประเทศไทย มันดีกว่าในประเทศของผมจริงๆ แม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายอยู่บ้าง ผมได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วจากอาการบาดเจ็บข้อเท้าระหว่างที่เดินทาง แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ได้สูงถึงขนาดที่ต้องจ่ายในประเทศที่พัฒนาแล้วนะ ความเห็นจากเพื่อนบ้านอีกคนนะครับ ก็บอกว่ากรุงเทพนะมีโรงพยาบาลดีๆมากมาย ผมก็ไม่แปลกใจนะ ที่ประเทศไทยจะพร้อมในด้านนี้มากกว่าเพื่อนบ้าน ไม่ใช่แค่การท่องเที่ยวแต่เป็นภาคของการแพทย์การรักษาด้วยไทยทำได้ดีมานานแล้ว บ่อยครั้งผมมักจะเจอชาวตะวันออกกลางพวกเขาบินไปที่กรุงเทพเพื่อเข้าไปรับการรักษา และทำให้พวกเขาได้รับบริการที่ดีกว่า โดยจ่ายในราคาที่ถูกกว่าของประเทศตน ขณะเดียวกันนะครับก็มีคนบอกว่าโรงพยาบาลเอกชนไทยน่ะอลังการมากเลย ผมเคยเห็นเมื่อครั้งเดินทางไปกรุงเทพ สถานที่ผมรู้สึกได้เลยว่านี่มันโรงแรมหรู มันเหมือนโรงแรมหรูมากกว่าที่จะเป็นโรงพยาบาลได้นะ ในตอนแรกก็คือความเข้าใจผิด ก่อนจะพบว่ามันไม่ใช่โรงแรมนั่นแต่นั่นคือโรงพยาบาลเอกชนต่างหากที่ได้รับการออกแบบมาเป็นอย่างดี มันหรูหรามากๆ อีกทั้งยังมีเฮลิคอปเตอร์ไว้สำหรับในส่วนของการบริการด้วยโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น ในประเทศของเราไม่มีแบบนี้ แต่บางคนก็เข้ามาโต้แย้งนะครับว่า แต่โรงพยาบาลทุกที่ในไทยไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกนะ แม้เมืองไทยจะมีโรงพยาบาลดีๆที่ดีมากๆ แต่ขณะเดียวกัน คนไทยโดยทั่วไปพวกเขาก็ไม่ได้มีโอกาสเข้ารับการรักษาในแบบที่พูดถึงกันในวันนี้เลย กลุ่มลูกค้าค่อนข้างชัดเจนแน่นอน ถ้าคุณหรือผมมีเงิน เราต้องเลือกประเทศไทยอยู่แล้วพวกเขาเด่นจริงๆในด้านนี้ เป็นที่แรกเลยทีเดียวถ้าผมมีเงินแล้วผมเจ็บป่วยพอดี ความเห็นถัดมาก็บอกว่าเมืองไทยไม่ได้โดดเด่นแค่การท่องเที่ยวแล้ว แต่ด้านการแพทย์ก็ทำได้ดีนะ หมอไทยเก่งและไว้ใจได้อีกทั้งภาคการบริการ เป็นที่ถูกพูดถึงว่ายอดเยี่ยมจนดึงดูดผู้คนที่มีกำลังทรัพย์เข้ามาได้อยู่แล้ว บางท่านนะครับก็ให้ความเห็นว่าแต่ที่พวกคุณกำลังพูดถึงอยู่เนี่ย คุณกำลังพูดถึงเบอร์หนึ่งเรื่องของการท่องเที่ยวทางการแพทย์ในภูมิภาคแห่งนี้นะ ไม่ใช่สิงคโปร์เป็นฮับด้านการแพทย์ แต่เมืองไทยเป็นอันดับหนึ่งถ้าพูดถึงการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ด้วย ผมเห็นว่าไทยเป็นอันดับหนึ่งด้านนี้อยู่แล้วยังไงล่ะ คุณสังเกตได้เลยว่ามีคนยอมจ่ายมากมาย พวกเขายอมจ่ายที่ประเทศไทยในราคาที่สูงกว่า แม้สิงคโปร์จะมีราคาที่สูงเช่นกัน แต่ยังไงเมืองไทยก็ถูกกว่าอยู่นะ และมีมาตรฐานที่ทำได้ค่อนข้างสูสีเลยทีเดียว อีกทั้งประเทศไทยมีภาคของการท่องเที่ยวที่มันส่งผลให้ดึงดูดผู้คนได้มากขึ้น สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับท่านผู้ชมขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ คือความเห็นของการพูดถึงคนรวยเศรษฐีทางฝั่งเพื่อนบ้านนะครับลาวกัมพูชาเวียดนาม ยกเมืองไทยเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์นะครับ เขาก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าก็มารักษาตัวกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ เราจะเห็นได้ตามโรงพยาบาลเอกชนก็จะเจอต่างชาตินะมีล่ามมีอะไรแปลภาษาให้อย่างดีเลย รวมไปถึงจากที่อื่นๆทั่วโลกด้วยนะก็มาไทยด้วย สำหรับเรื่องราวในวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับ ถ้ารอวิดีโอถัดไปไม่ไหวสามารถกดดูในหัวข้ออื่นๆได้ในช่องเลยนะครับ ผมอัพไปเป็นพันๆเรื่องแล้วท่านผู้ชมสามารถเลือกดูในหัวข้อที่น่าสนใจได้เลยนะครับ ฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ